ไปต่อไม่ไหวแล้ว หนุ่มสาวโรงงานกอดคอกันอำลา วันสุดท้ายหลังพานาโซนิคปิดตัว หลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทย ส่งผลให้หลายๆโรงงาน หลายๆบริษัทในประเทศไทย ต่างทยอยปิดตัวกันไปตามๆกัน ส่งผลให้พนักงานคนล่าฝันต้องตกงาน ทั้งที่ยังแบกภาระครอบครัว ความฝันและหนี้สินไว้เต็มบ่าล่าสุด Facebook เพจมนุษย์โรงงาน ได้โพสต์ภาพพนักงานของโรงงานพานาโซนิคที่ปิดตัวลงไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน และย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามแทน ซึ่งทำให้พนักงานต้องตกงาน โดยในภาพเป็นกลุ่มพนักงานที่รวมตัวกันทำงานในวันสุดท้าย ได้รวมกลุ่มบอกลา เขียนข้อความอำลากันบนเสื้อตัวสุดท้ายที่ใส่ ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ